สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ได้ร้องคัดค้านการเลือกตั้งร้องคัดค้านผลการเลือกตั้งไปยังกกต.แล้ว ทั้งในระดับกกต.จังหวัดนะ และกกต.ส่วนกลาง ก็เป็นระยะเวลามาถึงวันนี้ก็ประมาณเกือบเดือนแล้วนะครับ ซึ่งก็ยังไม่มี ความคืบหน้าใดๆนะยังไม่ได้มีการสั่งให้ มีการนับคะแนนใหม่ใน หน่วยในเขตนั้น และยังไม่ได้มีการสั่งให้ ก็ เรียนพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนที่เคารพนะครับ วันนี้ ผู้สมัครนะครับผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ ที่อยู่ในเขตที่มีปัญหาเรื่อง การทุจริตการเลือกตั้งมีประเด็นเรื่องการทุจริตการเลือกตั้งนะครับมีเรื่องความไม่ชอบมาพากล เป็นการทำผิดกฎหมายเลือกตั้งในเขตพื้นที่นะครับ ก็มี3จังหวัดครับ มีจังหวัดพังงาเขต2ก็คือท่านกฤษศรีฟ้านะครับซึ่งอยู่ทางซ้ายมือผม นะครับ มีจังหวัดชลบุรีเขต10นะครับคือท่านพันธกรใคร่ครวญนะครับทางขวามือผม และมีท่านพันธนูวรรณกลางซ้าย จังหวัดบุรีรัมย์เขต7ครับ ก็ หลังจากเลือกตั้งแล้วนะครับ ได้ตรวจสอบนะพบเห็นการกระทำความผิด ซึ่งถือว่าเป็นความผิดตามกฎหมายเลือกตั้งนะครับ ตามระเบียบตามกฎหมาย ว่ามันมีพฤติการ มีพยานหลักฐาน มีข้อเท็จจริง แล้วก็มี เอกสารพยานบุคคลอะไรต่างๆเนี่ยน่าเชื่อว่ามีการทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง ซึ่งทั้ง3ท่านนะครับ ได้ร้องคัดค้านการเลือกตั้งร้องคัดค้านผลการเลือกตั้งไปยังกกต.แล้ว ทั้งในระดับกกต.จังหวัดนะ และกกต.ส่วนกลาง ก็เป็นระยะเวลามาถึงวันนี้ก็ประมาณเกือบเดือนแล้วนะครับ ซึ่งก็ยังไม่มี ความคืบหน้าใดๆนะยังไม่ได้มีการสั่งให้ มีการนับคะแนนใหม่ใน หน่วยในเขตนั้น และยังไม่ได้มีการสั่งให้ เลือกตั้งใหม่ในเขตนั้น วันนี้ครับทั้ง3ท่านก็ได้ มาที่พรรคเพื่อยื่นคำร้องถึงพรรค ว่า นโยบายหรือ แนวทางของพรรค ที่จะดำเนินการในเรื่องดังกล่าวต่อเนี่ย เราจะไปในทิศทางไหน นะครับเพื่อจะได้เป็นในแนวทางเดียวกัน ต้องขอเรียนว่าพรรคเพื่อไทยนะครับ หลังจากเลือกตั้งแล้วนะครับ นำโดยฝ่ายกฎหมายของพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้ละเลยนะครับยังมีการ ติดต่อสื่อสารกับผู้สมัครโดยเฉพาะในเขตที่มีปัญหา เรื่องการทุจริตการเลือกตั้งนะครับแล้วให้คำปรึกษาแนะนำในทางกฎหมายมาตลอดเวลา ก็เป็นเหตุให้วันนี้ทั้ง3ท่านได้มาพบ มายื่นคำร้องถึงพรรคว่าแนวทางที่จะเดินต่อไปอย่างไรนะครับเพราะว่าเรื่องนี้นะครับ ในมาตรา 140 ของพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรปี 61 นะครับบอกว่า ให้ผู้สมัครรับเลือกตั้งเนี่ยมีสิทธิ์ยื่นคัดค้านต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง ในเขตเนี่ยนะครับที่ตนสมัครเนี่ยว่าไม่ได้เป็นไปโดยสุจริตหรือเที่ยงธรรมอย่างไร นะครับหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายอย่างไรนะครับโดยอาจยื่นคำคัดค้านเนี่ยตั้งแต่วันที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศกำหนดวันเลือกตั้งจนถึง30 วันนับแต่วันประกาศ ก็ในส่วนของพรรคก็ เห็นว่ากกต.ควรจะต้องเร่งรัดนะครับให้มีการเลือกตั้งใหม่ก่อนการประกาศผลก็ทราบว่าจะอยู่ในภายในเวลาสิ้นเดือนนี้นะครับ หรือไม่ก็ให้แขวนไว้ในเขตที่ยังมีปัญหา นะครับ เบื้องต้นผมก็อยากจะให้ทางผู้สมัครในเขตที่มีปัญหาที่มาวันนี้นะครับ3เขตเนี่ยได้พบปะกับพี่น้องสื่อมวลชนก่อนนะแต่ทั้งหมดเนี่ยที่มีคำร้องมาถึงพรรคแล้วเนี่ยมี19เขตและยังอาจจะมีมากกว่านั้นอีกนะครับเริ่มต้นจากทางเขต2จังหวัดพังงาเชิญท่านเกศสีฟ้าครับ
ครับขอบคุณครับขออนุญาตต่อท่านสื่อมวลชนนะครับผมนายกฤษศรีฟ้าผู้สมัครสส เขต2จังหวัดพังงานะครับ เหตุการณ์เรื่องของความไม่สุจริตและเที่ยงธรรมในการเลือกตั้งเมื่อวันที่14ที่ผ่านมา ทางผมได้ยื่นกับกกต.จังหวัดเมื่อวันที่19นะครับโดยเน้นประเด็นที่คณะกรรมการในหน่วยเลือกตั้งจัดการนับคะแนนที่ไม่ ถูกต้องตามระเบียบของกกต.เช่น การไม่จัดให้มีการนับคะแนนเนี่ยให้ประชาชนเนี่ยเห็นได้ชัดเจนแล้วก็สามารถร้องคัดค้านได้การนับคะแนนเนี่ยจะไกลมากจากผู้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงก็คือไปกั้นเชือกไว้ แล้วก็ห้ามไม่ให้มีการถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอต่างๆแล้วก็การ ยกบัตรขึ้นมาเพื่อจะให้พี่น้องประชาชนเห็นเนี่ยหลายหน่วยก็ไม่ได้มีการยกก็สามารถวินิจฉัยบัตรดีบัตรเสียได้โดยคนคนเดียวก็คือคนที่ยกบัตรขึ้นมาดูโดยไม่มีคนอื่นได้มีส่วนร่วม รวมทั้งบัตรเสียก็ไม่ได้มีการลงนามเห็นชอบร่วมกันว่าเสียด้วยสาเหตุ อะไรนะครับซึ่งเรื่องนั้นก็ได้ยื่นไปกับกกต.ตั้งแต่วันที่ 19 ที่ผ่านมาแล้วก็เมื่อวันที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยครับจังหวัดพังงาเขต 2 ก็มีการนับคะแนนใหม่แต่ก็เป็นการนับบัญชีรายชื่อซึ่งก็แตกต่างซึ่งก็ต่างจากเจตนารมณ์ของเราที่เราต้องการให้นับบัตรแบ่งเขตนะครับแต่ว่ากกต.ไปนับบัญชีรายชื่อแทนซึ่งก็ไม่สอดคล้องกับสิ่งที่เราร้องขอไปวันนี้ก็เลยมายื่นเรื่อง ทำเรื่องหารือกับทางพรรคว่าจะดำเนินการเรื่องนี้ต่อไปอย่างไรซึ่งประเด็นที่2ก็คือเรื่องของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงทางผมได้ยื่นกับกกต.กลางเมื่อวันที่1ที่ผ่านมาแล้วก็ยื่นกับกกต.จังหวัดเมื่อวันที่6ที่ผ่านมาถึงเรื่องของประเด็นของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงซึ่งเรามีทั้งพยานบุคคลมีทั้งพยานวัตถุแล้วก็คลิปเสียงของตัวผู้สมัครเองที่พูดคุยกับหัวคะแนนในเรื่องของการเตรียมโพยเตรียมเงินเพื่อจะซื้อเสียงก็หลักฐาน จำพวกนี้เราก็มีชัดเจนที่ส่งให้กับกกต.ไปแล้ว ก็คาดหวังที่จะเห็นกกต.ได้ทำหน้าที่ในเรื่องของการเลือกตั้งให้สุจริตและเที่ยงธรรมเพราะเราเห็นว่าระบบประชาธิปไตยที่มีการเลือกตั้งการเลือกตั้งที่สุจริตและเที่ยงธรรมเท่านั้นซึ่งจึงจะเป็น รากฐานที่สำคัญที่จะทำให้ระบบประชาธิปไตยถูกต้องและชัดเจนก็เลยนำเรื่องนี้มา หารือกับพรรคในวันนี้ครับ
ครับผมขอบพระคุณท่านกฤษศรีฟ้ามากครับท่านต่อไปเชิญท่านพันธกรใคร่ครวญเขต10ชลบุรีเชิญครับท่านครับ
ครับก็กราบสวัสดีนะครับท่าน ผู้สื่อมวลชนทุกท่านนะครับผมพลกรใคร่ควรนะครับผู้สมัครนะครับสสชลบุรีเขตที่10นะครับซึ่งจากการเลือกตั้งนะครับวันที่14พฤษภาที่ผ่านมานะครับเราก็ ตรวจพบว่ามีการทุจริตนะครับในหลายๆประการนะครับผมเองได้คะแนนมาอันดับ2นะครับโดยแพ้ไป74คะแนนนะครับซึ่งความผิดปกตินี้ก็เกิดขึ้นตั้งแต่ ตอนที่ลงคะแนนแล้วนะครับจะมีบางหน่วยเลือกตั้งนะครับที่บัตรเลือกตั้งไม่เพียงพอนะครับชาวบ้านเนี่ยมารออยู่เป็นชั่วโมงนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยได้เอาบัตรเลือกตั้งออกนอกหน่วยนะครับซึ่งถือว่าเป็นความผิดนะครับซึ่งตรงนี้เรามี เอกสารมีคลิปเป็นคลิปเลยนะครับระหว่างที่เจ้าหน้าที่ได้ขนบัตรเลือกตั้งเข้ามานะครับและรวมถึงในการนับคะแนนผมเชื่อว่าเขต10สัตหีบเราเนี่ย นับคะแนนน่าจะช้าเป็นอันดับต้นๆของประเทศเลยนะครับปิดหีบ5 โมงเย็นนับคะแนนเสร็จ6 โมงเช้านะครับ6 โมงเช้าซึ่งหลังจากนับเสร็จแล้วก็ยังมีความผิดปกติเกิดขึ้นอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือบัตรเขย่งนะครับบัตรเขย่งเกินมา 4,995 นะครับ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่ารวมคะแนนผิดก็มีการแก้ไขนะครับซึ่งหลังจากเรา ได้มาตรวจสอบนะครับในการที่กกต.ได้โพสต์ใบสรุปคะแนน 5/18 ลงในเพจนะครับเราก็นำมาตรวจสอบกับคะแนนที่หน้าหน่วยนะครับหน้าหน่วยซึ่งเราถ่ายรูปไว้ ซึ่งก็พบว่ามีอยู่หลายหน่วยที่คะแนนไม่ตรงกันซึ่งเราดูในใบ58มีการแก้ไข หลายหน่วยมากซึ่งเราก็พิจารณาแล้วว่า มันเป็นความผิดปกตินะครับเป็นความผิดปกติซึ่งอาจจะเกิดจากการทุจริตของทางเจ้าหน้าที่นะครับซึ่งวันนี้เราเองก็ได้มาปรึกษานะครับกับทางพรรคเพื่อไทยนะครับซึ่งว่าเราจะดำเนินการอย่างไรเพราะเนื่องจากการประกาศเลือกตั้งใหม่ 47 หน่วยที่ผ่านมาไม่มีเขต 10 ของชลบุรีทั้งที่เขต 10 จังหวัดชลบุรีเนี่ยเป็นประเด็น ในสื่อมาค่อนข้างจะ หลายวันนะครับแต่ก็ไม่ได้รับการพิจารณาเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ว่า เราจะต้องมาเรียกร้อง ความยุติธรรมนะครับจริงๆแล้วการเลือกตั้งเนี่ยผลแพ้ชนะเรารับได้นะครับเรายอมรับได้เป็นเรื่องธรรมดาเพียงแต่กระบวนการของการตัดสินต้องมาจากกระบวนการที่ถูกต้องนะครับยุติธรรมแล้วก็ที่สำคัญต้องโปร่งใส นะครับวันนี้ก็เลยขอ ฝากทางสื่อมวลชนนะครับไปถึงทางกกต.นะครับอยากให้ช่วย พิจารณาทบทวนนะครับให้ ความยุติธรรมกับผู้สมัครทุกๆท่านนะครับที่ได้รับผลกระทบตรงนี้ที่เรามองแล้วว่าไม่ได้รับความยุติธรรมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทางกกต.จะนำไปพิจารณาอย่างเร็วที่สุดนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านพันธกรใคร่ครวญนะครับผู้สมัครเขต10จังหวัดชลบุรีครับท่านต่อไปเชิญท่านพันธนูวรรณกลางซ้ายนะครับจังหวัดบุรีรัมย์เขต7เชิญครับท่านครับ
สวัสดีครับผมพันธนูวนกลางซ้ายนะครับบุรีรัมย์เขต7นะครับผมก็ได้ร้องเรียนไปยังกกต.นะครับส่วนหนึ่งก็คือเกี่ยวกับ คะแนนที่ขึ้นกระดานนะครับมีการแก้ไขนะครับถึง3ครั้ง บวกกับบัตรนะครับ หีบบัตรเลือกตั้งนะครับที่นำมาส่งช้านะครับมาส่งตี 2นะครับทั้งที่นับคะแนนเสร็จน่าจะประมาณ3 ทุ่มนะครับมีการนำบัตรไปไว้ตรงไหนนะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับหีบบัตรที่มาส่งเนี่ยก็ไม่มีสายรัด นะครับผมก็ได้รวบรวมหลักฐานนะครับนอกจากตรงนี้นะครับยังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือสส 5/18 นะครับก็คือการประกาศผลคะแนนรวมนะครับมีบางหน่วยนะครับ ที่คะแนน เอกสารสส 5/18 ที่ถ่ายอยู่หน้าหน่วยเลือกตั้งเนี่ยนะครับไม่ตรงกับที่กกต.ประกาศในเว็บไซต์นะครับเหมือนกับมีการ สร้างเอกสารตัวนั้นใหม่นะครับเพื่อนำไปส่งกกต.กลางนะครับ นอกจากนี้นะครับ วันนี้นะครับต่อจากนี้เนี่ยผมจะเข้านะครับเข้าไปที่กกต.กลางนะครับเพื่อยื่นนะครับขอนะครับเอกสารนะครับที่มาประกอบคำร้องเพราะผมนะครับวันที่29ที่ผ่านมานะครับผมไปที่กกต.บุรีรัมย์ นะครับไปขอเอกสารคำร้องนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับใบรายงานเหตุการณ์ นะครับไปขอที่นั่น อาทิตย์ถัดมานะครับถึงโทรมาถามผมว่า ต้องการเอกสารอะไรบ้างนะครับทั้งที่ยื่นไปเป็นอาทิตย์แล้วนะครับผมเลยมายื่นที่กรุงเทพต่อนะครับมายื่นที่กกต.กลางต่อกกต.กลางก็ส่งไปที่บุรีรัมย์ใหม่ นะครับผมก็ตามไปที่บุรีรัมย์นะครับเพื่อจะไปคัดเอกสาร นะครับแต่เขาก็บอกว่าไม่สามารถคัดได้เพราะกกต.เนี่ยส่งมาเป็นอีเมล นะครับก็ยื่นกลับมาที่กกต.กลางใหม่นะครับมันเห็นถึงความไม่โปร่งใสนะครับว่าผมยื่นเอกสารไปนานแล้วแล้วกกต.กลางก็ตอบกลับมาแล้วแต่ก็ยังไม่ให้ผมคัดเอกสารนะครับวันนี้ผมก็จะมายื่นซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อที่จะต้องการเอกสารมาประกอบคำร้องนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีเหตุการณ์หลายๆอย่างนะครับที่ส่อให้เห็นถึงการทุจริตนะครับผมนะครับก็เลยเข้ามาในวันนี้นะครับมาเพื่อเรียกร้องนะครับความเป็นธรรมความยุติธรรมนะครับเพราะผมต้องการให้การเลือกตั้งครั้งนี้โปร่งใสนะครับเพราะการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับเป็นความหวังของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับก็อยากจะมาฝากนะครับพรรคเพื่อไทยนะครับวันนี้ก็มาปรึกษาพรรคเพื่อไทยนะครับว่าเราจะดำเนินการยังไงต่อไปนะครับก็เท่านี้แหละครับขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณท่านพันธนูวรรณกลางซ้ายผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยจังหวัดบุรีรัมย์เขต7นะครับ ครับท่านครับทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย โดยเฉพาะ3เขตนำร่องนะครับผมต้องขอใช้คำว่า3เขตนำร่องก่อนเพราะอาจจะมีมาอีก3เขต3จังหวัดเนี่ย ก็คือเป็นผู้ที่พรรคได้พิจารณาคัดเลือกแล้วแล้วส่งลงสมัครรับเลือกตั้งและซึ่งถูกกระทำ จากพฤติการข้อเท็จจริงพยานหลักฐานที่เราเห็นทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเราเชื่อว่าน่าเชื่อว่ามีการกระทำผิดทุจริตผิดกฎหมายเลือกตั้งนะทั้งระเบียบและกฎหมายซึ่งอาจจะนำไปสู่การนับคะแนนใหม่หรือ จัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ผมเชื่อว่านะครับเท่าที่ที่ผมได้ตรวจสอบเนี่ยได้ประชุมปรึกษากันดูนี่นะครับ ข้อเท็จจริง ไปถึงระดับที่สามารถที่กกต.สามารถดำเนินการให้มีการจัดการเลือกตั้งใหม่ด้วยซ้ำนะครับเรามั่นใจถึงขนาดนั้นดังนั้นวันนี้ครับเป็นการย้ำเพื่อความเข้าใจของพี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนอีกครั้งหนึ่งว่า ทั้ง3ท่านที่มาวันนี้มาเพื่อทราบแนวทางของพรรคจะได้เดินไปในทิศทางเดียวกันนะครับเราก็ จะได้เป็นเอกภาพในการทำงานนะครับและก็ยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยไม่ได้ทอดทิ้งยังคงคุยกับ ผู้สมัครของเราโดยเฉพาะในเขตที่มีปัญหาก็จะช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นประเด็นทางกฎหมายหรือในกิจกรรมอื่นๆที่จะช่วยได้ให้ผู้สมัครของเราได้รับเลือกตั้งเพราะถ้าเผื่อว่าเราถูกกระทำนะครับไม่ได้รับความเป็นธรรมจริงๆเนี่ยเราต้องมีสิทธิ์ทวงสิทธิ์คืนมารักษาสิทธิ์ของเราคืนมาดำเนินการให้มีการเลือกตั้งใหม่นะครับผมว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ควรทำและที่สำคัญก็คือว่า อยากจะฝากเป็นช่วงสุดท้ายว่าอยากให้กกต.นะครับไม่ว่าจะเป็นระดับจังหวัดหรือระดับส่วนกลางนะอย่าได้เกรงกลัวอิทธิพลใดๆขอให้ท่านปฏิบัติตามกฎหมายตามระเบียบโดยเคร่งครัดนะครับเพราะว่า เราก็ยึดความถูกต้องมาตลอดพรรคเพื่อไทยไม่เคยทำเรื่อง ไม่ชอบมาพากลอยู่แล้วนะครับที่สำคัญก็คืออยากให้ทางกกต.เนี่ย บังคับใช้กฎหมายอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็เร่งรัดให้ดำเนินคดีกับผู้ที่ทำผิดกฎหมายอย่างรวดเร็วนะครับถ้าถึงระดับที่ต้องให้มีการจัดการเลือกตั้งใหม่ก็ขอให้มีการจัดการเลือกตั้งใหม่ก่อนประกาศผลเลือกตั้งตามที่ได้แถลงข่าวไปแล้วนะครับวันนี้ก็ ก็มาแถลงให้พี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนทราบว่ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นและก็ทางเราไม่ได้นิ่งนอนใจ3เขตนำร่องมาดำเนินการที่พรรคก่อนแล้วก็จะมีตามมาอีกนะครับก็วันนี้ก็คงจะแจ้งพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนเพียงเท่านี้นะครับท่านใดมีคำถามประการใดเชิญได้ครับ
นอกจาก3ท่านเนี่ยท่านอื่นๆมีส่งหลักฐานหรือส่งอะไรไปที่กกต
มียื่นมาที่พรรคแล้วเนี่ยนะครับ19ท่าน นะ
คือส่งไปที่กกต
ส่งไปที่กกต.ก่อนแล้วในเบื้องต้นนะครับแล้วก็ยื่นเรื่องมาที่พรรคเนี่ย19ท่านแต่วันเนี้ย3ท่านเนี่ยมาเป็นเคสแรกเป็นกลุ่มแรกนะครับแต่เกิน19ท่านเนี่ยอาจจะมีมาอีกนะครับเพราะว่าเท่าที่ทราบเนี่ยก็มีการเรื่องทุจริตผิดกฎหมายมีพฤติการที่มีพิรุธหลายเขตนะครับเรายังเชื่อว่าถ้าเป็นไปตาม ถ้ามีการเลือกตั้งอย่างสุจริตโปร่งใสเที่ยงธรรมจริงๆเนี่ยเราน่าจะได้สสของเรากลับคืนเป็น10เขต เกิน10เขตขึ้นไป
ถ้าบอกว่าหมายถึงว่าทุกคนที่ส่งเรื่องมาที่เพื่อไทยเนี่ยหมายถึงว่าคะแนนเนี่ยก็ไม่ได้ต่างไม่ได้ห่างจากที่หนึ่งมากหมายถึงอย่างนั้นไหมครับ
ประมาณนั้นครับประมาณนั้นครับอาจจะห่างอย่างของท่านกฤษศรีฟ้าพังงาเนี่ย109คะแนนถูกต้องไหมฮะ ของท่านพันธกรใคร่ครวญ74คะแนนนะครับของท่านพันธนูเนี่ยน่าจะเท่าไหร่นะฮะ 215ครับซึ่งก็เราแพ้นิดเดียวและมีพฤติการที่เราเชื่อว่าถ้าดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาเราต้องได้เป็นสสประมาณนั้นครับ
215 ครับ
แล้วขั้นตอนต่อไปของพรรคเพื่อไทยจะดำเนินการยังไงถ้าหากว่ายัง
หลังจากนี้ก็จะมีการประชุมปรึกษาโดยเฉพาะฝ่ายกฎหมายนะครับแล้วก็แนวทางของพรรคว่าเราจะดำเนินการอย่างไรต่อไปยังไม่ได้ข้อสรุปในวันนี้นะครับอาจจะเอาข้อเท็จจริงของแต่ละเขตซึ่งมีพฤติการต่างกันในรายละเอียดนะครับแต่หลักใหญ่ก็คือมีการทำผิดทุจริตนี่แหละแล้วก็เราจะมีท่าทีอย่างไรต่อไปอาจจะมีคำร้องถึงกกต.อาจจะดำเนินคดีแบบไหนอย่างไรก็ต้องรอสรุปและก็แถลงข่าวหลังจากนี้ครับครับผม
ส่วนตัวยังเชื่อมั่นในการทำงานของกกต.ไหมครับเพราะว่าก็ถูกพูดถึงมากพอสมควรในตอนนี้เหมือนกัน
ก็เป็นที่กังขาในสังคมอยู่มากนะครับในเรื่องพฤติการต่างๆที่เกิดขึ้นสังคมก็คลางแคลงใจเราเองเราก็ไม่สบายใจในการปฏิบัติหน้าที่ในหลายส่วนหลายเขตด้วยก็ขอฝากว่าให้ท่านปฏิบัติตามกฎหมายและระเบียบโดยเคร่งครัดนะครับครับผม เห็นไหมครับ ไม่มีคำถามนะครับงั้นก็ต้องขอจบการแถลงข่าววันนี้นะครับครับผมขอบพระคุณมากครับ
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ